และในคลิปวิดีโอนี้ครับอยู่กับ ID สีน้ำเงินครับผมเป็นอีกหนึ่ง ID นะครับที่เปิดกล่อง 7 วันนะครับ รอบนี้เป็นกล่อง 7 วันของเดือนพฤษภานะครับ ปีโอ้โห 62 ครับผมมาแล้วครับ ตัวนี้ปี 62 เลยนะครับของเดือนพฤษภาคมนะ เป็นลาติออสนะครับผมตัวสีน้ำเงินนั่นเองครับ 1,608 นะครับโอ้อย่างที่บอกครับ เพื่อนๆที่ ดูคลิปวิดีโอผมนะครับก็จะได้รับชมนะครับคลิปเก่าๆนะครับที่ผมมักจะบอกว่าเดี๋ยวมันก็มานะครับ เดี๋ยวมันก็วนมาให้เราจับนะครับลาติออสนะครับมาหลายรอบแล้วนะครับ จนเทรนเนอร์ที่เล่นกันเป็นแบบระดับตำนาน <laughs> เล่นกันนานเนี่ยนะครับเขาจับกันมาเยอะแล้วนะครับ หลายๆครั้งที่เวลามีคนชวนตียิมหรือว่ามียิมของเจ้า บอสในตำนานพวกนี้เกิดนะครับ บางทีเขาก็ไม่อยากจะตีกันนะครับ เพราะว่าได้ไปเยอะแล้วนะ นะครับ แต่ว่าในช่วงหลังๆนะครับมี shiny มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ รวมถึง CP ที่อัพเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้บรรดาเทรนเนอร์เก่าๆก็อยากจะวนกลับมาตีกลับมาจับนะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปสั้นๆต่อไปครับผมกับกล่อง 7 วันนะครับ ในคลิปนี้สวัสดีครับ